สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ ผลฟุตบอลเอร์สเตอดิวิซีของเนเธอร์แลนด์ วิลเลียมทเวเอาชนะ เอฟ ซี เอลเฟนไป สาม ประตูต่อ ศูนย์ โดยวิลเลียมทเวนั้นได้ สาม ประตูครับ จากนาทีที่ สิบเอ็ด แจ๊ดฮอนคัม นาทีที่ เจ็ดสิบ ดานี่แมทธิว และเยเรมี่โบกิล่านาทีที่ แปดสิบแปด จบเกมคู่นี้ครับ วิลเลียมทเวเอาชนะทางด้าน เอฟ ซี เอลเฟนไป สาม ประตูต่อ ศูนย์ ส่วนอีกคู่หนึ่งนั้นนะครับ เป็นยองอาแจกครับเสมอสโวไป ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ โดยในนัดนี้ครับสโวนั้นโดนใบแดงไล่ออกไปหนึ่งคนครับ จากการทำฟาวล์ของสตีเวนซิดเมนนาทีที่ เก้าสิบ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลลีกเดอร์ของฝรั่งเศส อาเมียงพ่ายกับด้านเม็ดไป ศูนย์ ประตูต่อ สอง โดยทางด้านเม็ดนั้นได้ สอง ประตูครับ จากลูกที่จุดโทษนาทีที่ ห้าสิบห้า จากการทำประตูของเกสกา มิเกตาซา และนาทีที่ เจ็ดสิบแปด จากทางด้านของอาร์เธอร์อันตะ จบเกมคู่นี้ครับ อาเมียงพ่ายกับด้านเม็ดไป ศูนย์ ประตูต่อ สอง มาดูในส่วนของกัลโช่เซเรียอาอิตาลี เวโรนาเสมอลาซิโอไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง โดยลาซิโอนั้นได้ประตูขึ้นนำในนาทีที่ สิบห้า จากการทำประตูของเปโด หลังจากนั้นครับครึ่งหลังครับนาทีที่ ห้าสิบเอ็ด เป็นเวโรนาตีเสมอครับ จากทางด้านของซิลิน เอ็นกอน จบเกมคู่นี้ครับ เวโรนาเสมอกับทางด้านลาซิโอไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง คู่ถัดมาครับเป็นมอนซ่าเสมอกับทางด้านซัมโดเรียไป สอง ประตูต่อ สอง โดยทางด้านของซัมโดเรียนั้นได้ประตูขึ้นนำนาทีที่ สิบสอง จากการทำประตูของมาโนโล กับเบียดินี หลังจากนั้นครับเป็นมอนซ่าตีเสมอนาทีที่ สามสิบสอง ครับ จากทางด้านของอันเดรียเปตายา หลังจากนั้นครับนาทีที่ ห้าสิบแปด ครับซัมโดเรียหนีห่างเป็น สองหนึ่ง ครับ จากคนเดิมครับ มาโนโล กับเบียดินี เกมทำท่าจะจบลงที่ซัมโดเรียคว้าชัยนะครับ แต่แล้วครับช่วงทดเจ็บครับนาทีที่ เก้าสิบเก้า ทางด้านของมอนซ่ามาได้ลูกที่จุดโทษนะครับ คนที่ยิงเข้าไปนะครับก็คือทางด้านของมัตเตโอเบสซิน่า จบเกมคู่นี้ครับ มอนซ่าเสมอทางด้านซัมโดเรียไป สอง ประตูต่อ สอง มาดูในส่วนของเซกุนด้าลีกาของสเปน ปูกอสเสมอลาพามัสไป ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ ผลฟุตบอลลาลิก้าของสเปน ราโยเวกาโนเอาชนะด้านอัลเมเรียไป สอง ประตูต่อ ศูนย์ โดยราโยกาโนนั้น ได้ประตูขึ้นนำนาทีที่ ห้าสิบสี่ จากการทำเข้าประตูตัวเองของโรดิโก เอรี หลังจากนั้นครับ ทางด้านราโยครับมาได้ประตูย้ำชัยชนะนาทีที่ หกสิบสาม ครับ จากทางด้านของอัมบาโล กาเซีย ริเวล่า จบเกมคู่นี้ครับ ราโยวีกาโนเอาชนะทางด้านอัลเมเรียไป สอง ประตูต่อ ศูนย์ สรุปตารางคะแนนในส่วนของลาลิก้าสเปน อันดับหนึ่งยังเป็นบาร์เซโลนา ยี่สิบ นัด ห้าสิบสาม แต้ม ตามมาด้วยอันดับสอง เรอัลมาดริด ยี่สิบ นัด สี่สิบห้า แต้ม อันดับที่สาม เรอัลโซซิดัด ยี่สิบ นัด สามสิบเก้า แต้ม อันดับที่สี่ แอตเลติโกมาดริด ยี่สิบ นัด สามสิบห้า แต้ม อันดับที่ห้า เรโยวีกาโน ยี่สิบ นัด มี สามสิบสอง แต้ม อันดับที่หกครับเป็นบียาร์เรอัล ยี่สิบ นัด สามสิบเอ็ด แต้ม อันดับที่เจ็ด เรอัลเบติส ยี่สิบ นัด สามสิบเอ็ด แต้ม อันดับที่แปดเป็นแอตเลติกบิลเบา ยี่สิบ นัดมี ยี่สิบเก้า แต้ม อันดับที่เก้าโอซาซูน่า ยี่สิบ นัด ยี่สิบเก้า แต้ม อันดับที่สิบ มาโยกาครับ ยี่สิบ นัด ยี่สิบแปด แต้ม สิบเอ็ด คิโรนา ยี่สิบ นัด ยี่สิบสี่ แต้ม สิบสอง เซปิตาบิโก้ครับ ยี่สิบ นัด ยี่สิบสาม แต้ม สิบสาม เรียลบายาโดลิด ยี่สิบ นัด ยี่สิบสาม แต้ม สิบสี่ อามาเรีย ยี่สิบ นัด ยี่สิบสอง แต้ม สิบห้า เอ็นบันยอน ยี่สิบ นัด ยี่สิบเอ็ด แต้ม สิบหก เซบีย่า ยี่สิบ นัด ยี่สิบเอ็ด แต้ม สิบเจ็ด บาเลนเซีย ยี่สิบ นัด ยี่สิบ แต้ม สิบแปด คาดิส ยี่สิบ นัด สิบเก้า แต้ม สิบเก้า เคตาเฟ่ ยี่สิบ นัด สิบแปด แต้ม และอันดับที่ ยี่สิบ เอลเช่ ยี่สิบ นัด มี เก้า แต้ม มาดูในส่วนของผลฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษ แบล็กเบิร์นโรเวอร์เสมอทางด้านวีแกนแอตเลติกไป ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ โอเคนะครับผม นี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ